ชาวศรีนครินทร์บางนาบางกะปิประเวศมีเฮ BIGPENGUIN เปิดสาขาใหม่แล้ว ที่ Susco Square ศรีนครินทร์3ใกล้ MRT กลันตันเพียง 150 เมตรครับ เปิดร้านอย่างเป็นทางการนะครับ กับ BIGPENGUIN สาขา Susco Square ศรีนครินทร์3สวรรค์ของคนรัก Mechanical Keyboard และ Magnetic Keyboard อันดับหนึ่งที่ Keyboard Lover ทุกคนต้องรู้จักนะครับ ใครที่อยู่โซนนี้เข้ามาทักทายพี่กวินกันได้เลย บอกเลยครั้งนี้พี่กวินจัดเต็มยิ่งกว่าเดิม เพราะร้านใหญ่ขึ้นสินค้าเยอะขึ้น มีให้เลือกมากกว่า 90 รุ่น 30 แบรนด์ ไม่ว่าคุณจะต้องการคีย์บอร์ดแบบไหน ราคาเท่าไหร่ BIGPENGUIN มีทุกงบครบวงจรแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น Mechanical Keyboard สำหรับสายเรียน สายทำงาน Magnetic Keyboard สำหรับสายเกมเมอร์ และแน่นอนว่าไม่ได้มีแค่นั้น แต่ยังมี Gaming Mouse และ Gaming Mousepad ตัวดังมาให้เลือกชมกันแบบจัดเต็ม นอกจากนั้นนะครับสำหรับสาย custom พี่กวินก็มีสวิตช์มาให้เลือกมากกว่า 20 แบบ Keycap ก็มีหลากหลายดีไซน์ รวมถึง accessory ต่างๆในการ mod คีย์บอร์ดและตกแต่งโต๊ะคอมก็มีครับ และที่สำคัญนะครับ BIGPENGUIN ได้ยกระดับการให้บริการหลังการขาย ลูกค้าสามารถนำสินค้าเข้ามาเคลมส่งซ่อมได้ที่สาขา หรือหากมีปัญหาอะไร ก็สามารถเข้าถึงพนักงานและผู้เชี่ยวชาญได้ทันที ซึ่งใครที่มาซื้อหน้าร้านก็รับราคาพิเศษพร้อมของแถมกันแบบจุกๆกันไปเลย เพราะฉะนั้นมาที่ BIGPENGUIN ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ด ครบจบในที่เดียวแน่นอน อย่าลืมนะครับ BIGPENGUIN แหล่งรวบรวมคีย์บอร์ดที่มากที่สุดอันดับหนึ่ง แล้วเจอกันนะครับ